สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ได้เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่แชมป์มอเตอร์คาร์นะครับผม วันนี้ก็มาครับ
วันนี้
โฟวิน ของหายักษ์ ตอนครึ่งนะครับวีโก้ ปี07นะ
ปี2007ครับผม
เครื่อง2005ก็ ราคาซื้อข้าวนี้ไม่ต้องแรงตึงมีการแข่งขันกันสูงแน่นอนนะครับ
เร่ง
ครับ
ห้ายากเพราะว่าด้วยโจทย์ของการห้ารถตัวเนี้ย เมื่อก่อนเขาค่ายไปเพื่อไปซื้อตอนเดียวซื้อตอนเดียวเสร็จ
ครับ
นั่งกันไม่พอไปกันไม่หมด
<laughs> ครับผม
กลับมาตอนครึ่งกันแล้วกลายเป็นว่าทีนี้เราตอนครึ่งขาดตลาดเลยหมดเลย
เพื่อที่จะได้บรรทุกด้วย ครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับผมคันนี้
วันนี้
ปี07ตอนครึ่งตัว 2005e นะครับก็ค่ายอยู่ราคา 379,000 บาท
นะครับ
โครงสร้าง
ราคา ไปตาม ข้องอายะเลยราคาแรงมันข้องอายะเลย
นะ โครงสร้างหลักเดิมนะครับเดี๋ยว คันนี้มีไรมั่งก็คือย่างนี่ ไม่แน่นอนนะครับทั้ง4เส้นครับชายยาวๆเลย ย่างนี้ บันไดก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับผม
เดิมของโรงงานเลยนะ
ซึ่งก็ ข้างล่างมีโรบาล่างไม้ด้วยนะครับ อันนี้
เพื่อ
เวลา
ขาดเล็กขาดไม้บรรทุกขึ้นหลังคานะเราสามารถพาดขึ้นไปได้เลยทำให้หลังคาได้ไม่บุบไม่ยุบต่อจะคล้องได้ติดตั้งมา
ใช่ ครับ
คือเอาง่ายๆว่าเป็นวีโก้โฟวิน
ครับ
สภาพเทปจะเดิมโรงงานเลยแล้วก็ ยังอยู่ในสภาพเดิม ช่วย
ครับ
กับข้อง่ายยักลองดูครับลองดูเดี๋ยวต้อง ดูรอบคันแล้วก็ไปดูภายในกันว่ารถช่วยเดิมๆมันเป็นอย่างไรไปดูด้านท้ายกันนิดนึงครับ
ครับผม ก็เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะตัวท็อปก็เป็นตัว G นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะถ่ายเลย เม็ดอาร์คไรอยู่ครบนะครับนะเม็ดอาร์คไรอยู่ครบ ลอน liner อะไรก็ยังสวยๆยังโอเคอยู่นะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนักแต่อย่างใดสำหรับ liner นะ บางที
ไม่ได้ติดรัวไม่ได้ได้นะถือว่า ก็ไม่ได้บรรทุกไรมากมายอยู่แล้ว
บางทีตอนครึ่งก็ว่าเอาไปถูกปั้มถูกมาย่างไงมั้งดูจาก
นะ
liner ได้นะครับไม่เคยจอไม่เคยได้
โทของนักมาแล้วเพ่ นะโทของแข้งมาแล้วเพ่แต่กันนี้ได้เดิมโรงงานเลยสภาพคลิปจริงๆหายากหายากหายากครับ
<laughs> บางเพี้ยวบางเพี้ยว นะ เนี่ย ตอนนี้ยังเป็นตัวเปิดแคปไม่ได้ดีนะ สำหรับภายในก็ยังเป็นบอเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับผม บอเดิมๆเลยครับ บอเดิมๆยังไม่มีการชี้คาดนะ ก็บ่งบอกถึงว่าใช้งานมา ดูแลรักษามาดีพอสมควรนะถ้ายับนี่คือไปหมดแล้ว
นี่แหละแก นี่แกผมว่าวัยรุ่นสองเกียร์ ก็คือ รถสมัยใหม่ มันเป็นไฟฟ้ามันแล้ว
ครับ
รุ่นพอผมแหละกันรุ่นพอผมก็
<laughs>
60ว่า ไม่ชอบเลย
ก็
ถ้าเป็นไฟฟ้าไม่เอาเลยแต่จริงด้วยนะครับก็คือเราไม่ได้ ไอ้พวกมันชอบไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ว่าข้อเสียของไฟฟ้าคือต้องเพื่อ ก่อนที่ใส่อ่ะ
ให้รถหยุดสักนิดก่อน
ต้องจอดอยู่ในเทเมอร์รอก็ต้อง จอดมือก่อนที่ลุยอ่ะแต่ถ้าเหมือนแบบนี้
ครับ
ลงได้เลยแล้วก็คอยไปใส่เกียร์โฟที่ล่างได้ซึ่งมันเลยกลายเป็นเทต้องการของคนใช้งานสมัยแต่แรกนะครับเพราะว่าเข้าใช้ไฟฟ้ามาแล้วไม่ตอบโจทย์ก็ผมว่าหายาก
ครับ
ให้ดูผ้าหลังคากันนิดนึง
หลังคาใส่ๆนะครับแต่
นะ
ก็
สภาพนี้
บางแดดบางไรก็ยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ นี่นะครับนะ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม เลขไม้2 แสน นิดๆนะครับผมรถปี07ก็ไม่ได้เยอะนะครับ
ขึ้นเลยไหมอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ซ่อมแล้วนะ
202,000ด้านล่างก็ยังเป็นบอเดิมๆของวีโก้นะครับมีเครื่องเสียงมาให้เล็กน้อยนะครับผม
เจ้าของตีแต่ทอดมาแล้วครับเอาไว้ชัดๆทอด
พอได้ อ๋อทอดเครื่องเสียงเอาเลย
ออกมาแล้ว
อ๋อก็คือมีแต่โครงอย่างเดียวนะ
มีแต่โครงแล้วนะเราก็แจ้งไปก่อนพอเดี๋ยวหาว่าต่างเต้นได้ทำการทอดนู่นนี่นั่นเราจะไม่ทอดเลย
ทอดแล้วนะ ครับ
แล้วเราก็จะมีโครงเล็กเดิมจากเจ้าของเดิมเราเก็บมาหมดเลย
อ๋อมีโครงเล็กเดิมให้ด้วย
มีโครงเล็กเดิมได้เอากลับมาหมดแล้วก
โอเคครับผม็
ถ้าลูกค้าชอบแบบเดิมๆเดี๋ยวจะประกอบกับให้เดิมแต่ถ้าลูกค้าชอบอันนี้เราไปเติมเครื่องเสียงนิดหนึ่งก็ ฟัง
กระหึ่ม
ใช้งานได้แล้ว
ครับ
ซึ่งก็มาดูเครื่องยนต์ครับว่า สภาพรถอายุ10 กว่าปี ในสภาพไม่ซองเส้นกับห้องเครื่องมันจะ
ครับ
เม็ดกันไหมนะเขาเรียกว่าเม็ดกันไหมนะ
<laughs> พาหลังพากันความร้อน
อย่างเดิมๆสวยๆเลย
การผ่านการใช้งานมา200,000 กิโลนะ โครง
ไอ้นี่ก็ พี่นู่
นูกิน
ทำงานได้นะครับ
<laughs>
เก็บไว้เดิมก่อนเก็บไว้เดิมๆเลย
นะ ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนก็เก็บไว้เดิมเลยเพราะมันไม่เป็นสิ่งไรแกว่าเสียหายไม่ได้บ่งบอกถึงว่ารถไม่ดีหรือว่าอะไรนะก็คือสุดรอไปจากนั้นแหละแต่เราก็ยังเก็บของเดิมๆไว้
ครับ ครับ
ต่อไปขาหน้า
ขาหน้าต้องมีตัวเล็ก ชัดเจนนะครับสำหรับ
ของวีโก้นะ
โตโยต้านะ
โตโยต้าเละต้อง
เหรียญบาท
เ
ต้องมี
ด่นชัดอยู่เลย
สับเนยได้เดิมๆนะครับนะ แผ่นเพจหมอก็ได้ยังอยู่ครบนะ ครบนะ
สภาพนี้ ราคานี้ถึงหายากขนาดนี้ผมว่านะ
ครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังกันนิดเดียว
ได้ครับ ย่างก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลย
ชึ่งเดียวติดนะครับ เงียบเงียบ เงียบเงียบเลย ไม่เกะกักไม่เกะกักนี่เครื่องทำงานอยู่นะครับ เครื่องทำงานอยู่เลย เครื่องทำงานอยู่เลย ชักการให้ดูนะครับไม่ควันไม่ไอ้นะครับผม พร้อมใช้นะครับ ของเลี้ยวเราเดี๋ยว น้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราดูแลให้ วันออกรถนะครับผม ส่วนเครื่องยนต์เกียร์โฟร์ไรมาทดลองขับได้นะครับหรือว่าอยู่ไกล ให้ผมทดลองขับถ่ายคลิป ให้ดูให้ก็ได้นะครับ ใครที่กำลังมองหา วีโก้โฟวินตอนครึ่งนะครับ ก็ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเก็บรายละเอียดเสร็จก็คัดซี่ทำความสะอาดซักภายในได้ให้เรียบร้อย ล้างห้องเครื่องนะครับ ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะ07 2005e ตอนครึ่งโฟวิน 379,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีธนาคารรองรับอยู่นะครับผม อาจจะจัดได้ ไม่เต็มนะต้องใช้เงินดาวบ้างสำหรับ ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าจัดได้แน่นอน ก็ ฝากด้วยครับผม ใครที่กำลังห้าอยู่นะครับ มาที่แชมป์ได้นะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ วีโก้ตอนครึ่งนะครับผม พิกัดของร้านก็อยู่ สุราษฎร์ธานีเลยเซ็นทรัลมาก่อนดึงแยกบขสนะครับอยู่สายมือนะครับมีรถมือสองจอด เยอะๆหลายๆคันครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ